สวัสดีครับอินดี้อินทัชนะครับ
สวัสดีค่ะแอนน่ากลึคส์ค่ะ
นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องกาลวิลาครับอินดี้รับบทเป็นดีนครับ
แอนนารับบทเป็นซาร่าค่ะ
character ของอินดี้ก็เป็นจริงๆแล้ว character ของดีนกับซาร่าเนี่ยจะค่อนข้างจะคล้ายๆกันครับก็เป็นคู่รักแบบวัยทำงานทั่วไปที่ใช้ชีวิตปกติที่เป็นคู่รักปกติเลยใช่แต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆนานาเข้ามาจนทำให้เรา จะต้อง ไปเผชิญหน้า กับสิ่งที่เราไม่มีคำตอบสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ครับ
ค่ะส่วนซาร่าก็เป็น ผู้หญิงที่เรียบร้อยค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบใสๆเลี้ยงแมวอยู่หนึ่งตัวค่ะชื่อนินนินแมวดำค่ะ
เกี่ยวกับ อาถรรพ์ปีศาจแล้วก็แมวดำก็คือเป็น concept ของกาลวิลาเลยใช่แต่ว่า คนก็ตั้งคำถามว่ากาลวิลาเนี่ยแปลว่าอะไรแต่จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย คำตอบมันอยู่ในหนังอะพี่คำตอบมันคือ คำตอบมันไปหาได้ในหนังว่าจริงๆแล้วกาลวิลาคืออะไรแต่ว่าสิ่งที่เล่าได้แบบไม่ spoil ก็คือเป็นเกี่ยวกับ story ที่เกี่ยวกับที่อินดี้บอกไปเมื่อกี้เป็นคู่รักที่ปกติทั่วไปแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยซาร่าเขาฝัน เห็นกับสิ่งที่เขาไปเผชิญก็คือฝันร้ายแต่ว่าเขาหาคำตอบไม่ได้ว่าฝันร้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรแต่พอเขาตื่นมาแล้วเขาเห็นข่าวบวกกับน้องคนหนึ่งที่ชื่อเคนเนี่ยพี่สาวเขาหายตัวไป ใช่แล้วพี่สาวเขากับซาร่าเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เขาก็เลยเหมือนแบบมีแรงจูงใจในการที่จะพาเราทุกคนแก๊งเพื่อนแก๊งชมรมคนรักแมวเนี่ยไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ที่เป็นหมู่บ้านที่เป็นเหมือนมีอาถรรพ์ที่เล่าขานกันมาเป็นร้อยๆปีใช่ครับประมาณนี้
โอเคต้องประมาณนี้แหละเดี๋ยว
ประมาณนี้
ให้ไปดูข้างในกัน
ใช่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 
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าตอนที่ได้รับบทมาเล่นในเรื่องเนี้ยรู้สึกยังไงกันบ้าง ทำไมยังไม่
ที่นี่ค่ะ
รู้สึกยังไงเหรอจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเราอย่าง พอเราเห็น character เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรใช่กับการที่เราจะไปเหมือนแบบเป็น character ตัวนั้นอย่าง character ดีเนี่ยมันไม่ค่อยหนีกับเราเท่าไหร่วิธีการพูดน้ำเสียงการ act สีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เรา worry สิ่งที่เราเป็นห่วงแล้วก็สิ่งที่เราคิดมากเนี่ยมันคือเรื่องของ CG มันคือเรื่องกับสิ่งที่เราจะต้องเล่นกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ใช่ ขนาดความสูงหรือว่าในช่วงเวลาที่เขาแบบวึบเข้ามาหาเราหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างเราต้องเล่นเองหมดพี่มันเป็นการที่เราต้องใช้จินตนาการสูงมากสูงมากจริงๆคือไม่เราไม่เห็นเลยบางทีแบบการเคลื่อนย้ายที่มาซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการที่เราจะต้องแบบจินตนาการไปเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่อินดี้ worry ที่สุดอ่ะมันคือเรื่องของ CG ใช่ครับ ท้าทายไหมท้าทายครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกที่อินดี้เล่นแล้ว CG เยอะมากๆคือก่อนหน้านี้อินดี้เล่นหนังผีมาก่อนแต่หนังผีเรื่องนั้นนะเขาใช้เอฟเฟกต์กับใช้คนจริงๆเข้ามาช่วยก็คือแบบเป็นคนแล้วแต่งผีแต่งเละเอาแต่งเวอร์เอาอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้พอเป็นปีศาจเนี่ยพอมันเป็นพัฒนาไปถึงปีศาจหรือว่าอาถรรพ์เนี่ยอันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้จะใช้คนไม่ได้เขาต้องใช้ CG ช่วยเพราะฉะนั้นอันนี้มันค่อนข้างจะยากเลยอะมันเป็นการนับหนึ่งใหม่สำหรับเราเหมือนกันนะต่อให้เราเล่นมาแล้วอ่ะมันแต่เราก็แบบเฮ้ยโอ้โห ยากนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันเป็นสิ่งที่เราต้องจินตนาการที่เราไม่
มันจะต้องจินตนาการทั้งเสียงทั้งรูปลักษณ์ ทั้งแบบ ทุกอย่างอะพี่มันไม่ใช่แค่ว่าเราเห็นปุ๊บอะไรเงี้ยมันมีบางฉากที่อย่างแอนนาก็จะได้ยินเสียงก่อนเสียงปุ๊บอ่ะภาพมาหรืออ่ะเป็นจินตนาการที่เขาเหมือนอยู่ในภวังค์ของเขาเองอะไรเงี้ยใช่
ใช่ค่ะ พอรู้ว่าได้รับหนังเรื่องนี้ใช่ไหมคะแอนนาก็ คือตอนแรกอะค่ะตอนที่ส่งบทมาแอนนาก็ได้อ่านบทแล้วค่ะแล้วก็พอรู้ว่าผู้กำกับเป็นพี่นุ พี่นุเป็นผู้กำกับก็เลยแบบ เราเคยร่วมงานกันมาแล้วในเรื่องเสือสั่งฟ้า3ก็เลยแบบว่าโอเคสบายใจและได้เล่นกับพี่นุได้เล่นกับพี่อินดี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เล่นกับนักแสดงที่เก่งๆหลายๆคนก็เลยแบบว่าก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้เรื่องนี้
อยากถามความรู้สึกของทั้งคู่ตอนที่ได้รู้ว่ามารับบทคู่กันมีความกังวลหรือว่าเฮ้ยอะไรยังไงอย่างนี้ไหม
โอ้จริงๆถ้าส่วนตัวอินดี้เองนี่ไม่กังวลเลยอ่ะใช่เพราะอินดี้รู้อยู่แล้วว่าน้องน้องเขาเก่งอยู่แล้วใช่คือเราเองเราไม่ได้ไป research ด้วยซ้ำไปว่าเออแอนนาแบบมีผลงานอะไรมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเราเองอ่ะอย่างที่อินดี้บอกไปคือเราไม่เราเล่นมาก่อนหน้านี้ก็จริงแต่ว่าพอมันเป็นแบบมันเป็นหนังแนวเนี้ยมันเป็นหนังที่เราต้องเล่นกับ CG เนี่ยอันเนี้ยอินดี้ก็บอกกับแอนนาเหมือนกันว่ามันค่อนข้างที่จะต้องจับมือกันไป เรา lead ได้แค่บางส่วนแต่บางส่วนน้องเขาก็ช่วยเราเยอะพี่อันนี้คือจริงๆเพราะว่ามันใหม่มากอะสำหรับเราอะมัน ไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอเลย
ไม่ เคยเจอกัน
ice breaking เหรอ ice breaking เราแทบจะไม่มีเวลา ice breaking เลยพี่มันเป็นเหมือนเรา
ใช่
read through กับน้องก่อนใช่เราเจอ read through กับน้องก่อนมันเป็นการอ่านบทว่าโอเคจับใจความว่า บทเป็นยังไงเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเราจะต้องเจออะไรบ้างเหมือนเราเตรียมตัวว่าโอเคพอมันถึงสนามจริงเนี่ย สนามซ้อมเราโอเคตรงนี้ละแต่พอสนามจริงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนวันที่ read through น้องเขาทำได้ดีมากๆซึ่งเราก็ไม่ได้แบบ ว่าหูยจะยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
<laughs>
ครับ เพราะว่าอย่างพี่อินดี้ก็คือเคยเล่นหนังเล่นละครมาก่อนนู่นนั่นนี่แอนน่าเราได้ขอประสบการณ์ขอความรู้อะไรจากพี่อินดี้
อืม
โหเยอะเลยค่ะ
โอ้โหเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะเยอะเลยค่ะ
มีอะไรที่แบบว่าเล่าให้ฟังได้เลยแบบ ทริคไหนที่แบบว่าของอันเนี้ย
ก็คือการทำงานพี่อินดี้มีการผ่านการทำงานมาเยอะใช่ไหมคะแล้วก็เป็นนักแสดงที่เก่งอยู่แล้วแล้วหนูอ่ะก็พยายามแอบดูค่ะเวลาเล่นอะไรเงี้ยก็ดูว่าแบบเอ๊ะวิธีการเล่นของพี่อินดี้แบบสมมุติถ้าเป็นอารมณ์โกรธพี่อินดี้เล่นยังไงหรือว่าแบบว่า
อืมอืม อืมอืมอืม
feel แบบว่า ตอนที่แบบ ซีนที่แบบค่อนข้างที่จะโหดหน่อยอันนี้ถ้าพูดก็คงจะเฉลย
อืมอืมอืม
ก็ดูว่าพี่เขาเล่นยังไงแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่เราเล่นด้วยกันมันเหมือนการตีปิงปองไปมาค่ะแบบ
อืม
รับส่งรับส่งแล้วก็รู้สึกแบบเออสนุกมากเลยค่ะ
อืม อินดี้ว่าจริงๆ กาลวิลามันเป็น story ที่เราพาคนดูเดินไปกับ character ของเราสองคนครับพี่ คือความยากง่ายอ่ะมันไม่ได้ยากถึงขนาดว่าอ่ะโอเคอินดี้เล่น
ใช่
way หนึ่งแอนนาเล่น way หนึ่งมันเป็นเหมือนถ้าใครดูเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเป็นเหมือนจะพาคนดูเดินตาม character เราสองคนไป เพื่อไปเผชิญกับสิ่งต่างๆ นานา มันจะไม่เหมือนแบบโอเคอินดี้เล่นอย่างหนึ่งแอนนาเล่นอย่างหนึ่งแต่มันเป็นเหมือนการที่เราจับกลุ่มกันจับคู่กันเพื่อที่จะไปเผชิญหน้าพี่ ตรงเนี้ยมันเลยแบบเหมือนเราช่วยกันเผชิญอ่ะมันไม่ได้ต่างคนต่างแบบวัดวิชากันเลยว่าโอเคอินดี้เล่นแบบนี้น้องก็ต้องฉีกแบบนี้อะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบพอมันเข้าไปในหมู่บ้านอ่ะอันนี้คือ spoil ได้ มันจะเจอสิ่งที่เราไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเจอแล้วเจอพร้อมกับเขาอ่ะพี่ มันไม่ได้แบบอ๋อเราเจอ น้องไม่เจออะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วบทหนักจริงๆอ่ะคนที่รับบทหนักคือแอนนา ใช่เพราะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเขาเป็นคนฝันเห็น
เขาจะเป็นคนรับ
ใช่เขารับบทหนักเลยพี่ใช่ครับ
ใช่ค่ะทั้ง CG ทั้งต้องอุ้มแมว
เข้าฉากกับน้องเหรอโอ้ยจริงๆจริง ๆ แล้วตอนแรกก็worry อยู่เหมือนกันนะว่าเออจะเป็นปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าคือนี่เลี้ยงแมวมาก่อน คือเราเลี้ยงแมวมาก่อน เรารู้อยู่แล้วว่าความเป็นทาสแมวของเราเราจะรู้ว่าแมวเป็นสัตว์ที่คุมไม่ได้ คุมไม่ได้เลย ต่อให้เรามีของกินมีแมวเลียมีอะไรมาล่อเขาก็จะมีความแบบ ของเขาอ่ะ จะมีความเป็นเหมือนแบบคำว่าทาสแมวอ่ะพี่ คนจะรู้อยู่แล้วว่าโอเค เราต้องตามแมวอ่ะใช่เขาจะเชิดของเขาเขาจะแบบไม่สนไม่แคร์โลกของเขาอ่ะถ้าเขาไม่เอาคือเขาไม่เอาเลย
อ่าใช่ค่ะ
แต่น้องเก่งมากเพราะว่า ความที่ถ่ายอ่ะมันมีทั้งเอฟเฟกต์ มีไฟ
อืม
มีควัน
มี smoke
มี smoke มีทุกอย่างทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นได้กับหนังผีหนังอาถรรพ์หนังปีศาจเนี่ย น้องแมวเจอหมด แต่น้องก็ไม่ได้มีความแบบ panic จนกระทั่งแบบอุ้ยทำไม่ได้ว่ะวันนี้ต้องยกกองแล้วถ่ายไม่ได้เลยไม่ถึงขนาดนั้นพี่ สุดท้ายคือ แอนนาก็จะ ice breaking กับแมวเร็วพอสมควร แต่ว่ามันก็จะ safe ตรงที่ว่าเขามีdouble
ใช่
สองตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ก็จะเป็นแม่เป็นลูกกัน มีความเหมือนกันเป๊ะแยกไม่ออกเลยพี่ใช่
เหมือนกันมาก
เหมือนเราเป็นตัวสำรองกันว่าแบบว่า
ใช่ ใช่
หาตัวนี้แบบไม่ได้อะตัวนี้มาก่อน
ใช่ใช่เพื่อมันเป็น
ใช่ค่ะ
trick เล็ก ๆ ที่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยแอนนาจะอุ้ม ถ้าเป็นตัวเมียอินดี้จะอุ้ม
ใช่
น้องจะนิ่งเลย แต่ถ้าอินดี้อุ้มตัวผู้ปุ๊บน้องจะแบบ อย่างเงี้ยไม่เอา
อืมไม่เอาเลย
ไม่เลิฟไม่เลิฟ
มันเป็นไม่ได้มันเป็นเหมือนเกล็ดเล็ก ๆ ที่เราเพิ่งได้เรียนรู้เหมือนกันว่าอ๋อโอเค เออแมวแบบแบ่งเพศค่อนข้างจะชัดเจนกับคนนะ
ชัดเจน
ไม่ใช่ว่าตัวผู้จะมาชอบกอดเรา อะไรอย่างเงี้ยพี่ ซึ่งอินดี้ว่ามันจะง่ายกับการทำงาน ใช่
ย้อนไปที่คำถามว่าปกติก็เลี้ยงแมวกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคือความเป็นแมวมันจะมีกลิ่นติดตัวอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านไปแล้วแบบน้องแมวมีความดมความอะไรอย่างเงี้ยเราไหม
อ๋อตอนถ่ายทำยังไม่เลี้ยงค่ะ อันนั้นมาเลี้ยงหลังจากที่ปิดกล้องไปแล้ว
เขามาตกหลุมรักแมวหลังจากปิดกล้องมาแล้วพี่
ใช่ ใช่ตอนแรกเป็นคนที่ไม่รู้ว่าแมวมีนิสัยยังไง ไม่รู้จะต้องเล่นกับแมวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้เล่นหนังเรื่องเนี้ยได้อุ้มแมวได้ใช้ชีวิตอยู่กับแมวแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมรู้สึกใจฟูจังเวลาอยู่ใกล้ๆน้องอะไรอย่างเงี้ยพอปิดกล้องก็รู้สึกแบบคิดถึงน้องมากก็เลยแบบว่าเออหรือว่าจะลองเลี้ยงแมวสักตัวก็เลย
อืม อืม
ได้เลี้ยงแมวนี่แหละค่ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเลย
เป็นจุดเริ่มต้นเป็นทาสแมวค่ะ
แต่นี่ก็ มีปัญหาอยู่เหมือนกันในช่วง2คิวแรก ใช่อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าพอเป็นแมวนอกบ้าน แมวที่บ้านเราก็จะมีความแบบเหมือน
ใช่มันจะติด
ใช่ใช่ใช่นิดนึงนิดนึงแต่ว่าเราก็สัมผัสได้ว่าเขาเหมือนเขาสงสัยอ่ะเหมือนเขาสงสัยว่า ไปไหนมาวะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแค่นี้แต่เขาไม่ถึงขั้นแบบเฮ้ย ไม่เอาไม่อะไรอย่างเงี้ยคือแมวบ้านที่ค่อนข้างจะ freedom นิดนึงแต่ว่าเขาแค่สงสัยเขาแค่เหมือนเดินวน ถ้าเขาเดินวนเหมือนเขาจะหาคำตอบเลยว่าแบบเออเราไปไหนมาเราไปเจออะไรมาถ้ามันเป็นแบบเป็นสัตว์ที่เหมือนเขาอ่ะเป็นแมวเหมือนกันอ่ะเขาจะมีความแบบ ไอ้นี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแบบเราต้องอุ้มต้องอะไรตัวแบบแมวดำที่ฉากอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่โอ้โหเราต้องอุ้มเราต้อง แบบไถ คอเสื้อผ้าผมทุกอย่างมันเป็นกลิ่นเขาอยู่แล้วครับพี่
อืม
feel เหมือนสาวกลับบ้านมาแล้วแบบเฮ้ย
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
อะไรอย่างนี้
ใช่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 
น้ำหอมเปลี่ยนไป
ใช่แต่อย่างนั้นนะอย่างช่วงแรกอย่างที่บอกคือพอก่อนหน้านั้นนะแอนนาเขายังไม่ได้เลี้ยง น้องก็เลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการที่จะไปพบเจอแมวหรือแบบอ๋อโอเคเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นพันธุ์อะไรคะ
สกอตติชโฟลด์ค่ะ
เออ
สีขาว
เคยได้ยินเรื่องราวของแมวดำกันบ้างไหมแบบมีความกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยกันบ้างไหมในตอนแรกที่มาเจอน้องในตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย
แอนนาน่าจะได้ยินมากกว่าที่ไม่เคยได้ยิน
ใช่ตอนเด็กๆตอนเด็กๆก็จะมีพวกแบบพวกหนังพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนเด็กๆอะกลัวค่ะกลัวแมวดำเพราะว่าแบบว่าถ้าแมวดำเดินข้ามอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลัวแมวดำค่ะแต่พอแบบพอโตขึ้นก็รู้สึกว่า
บางคนกลัวแมวดำ
จริงๆแล้วแมวไม่ว่าจะสีอะไรก็คือแมวก็น่ารักน่ารักอยู่แล้วไม่น่าจะแบบ มันไม่น่ากลัวเหมือนตอนเด็กๆอะค่ะ
จริงๆแล้วอย่างจริงๆที่ว่ามันเป็นขึ้นอยู่กับแบบสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาอย่างแอนนาเขาก็จะรู้ว่าโอเค อย่างทางฝั่งบ้านเขาก็อาจจะมีเรื่องเล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของฝั่งบ้านเรามันก็จะมีความแบบว่า เราเลี้ยงดูมาแบบว่าต่างชาติอะพี่ คือบางทีแมวดำมันเป็นอะไรที่ เป็นความสวยงามความถูกใจของเราที่เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเรา happy อะเราโอเคกับการที่ว่าเราชอบแมวดำแต่บวกกับว่าคือ จุดเริ่มต้นของอินดี้เลยคืออินดี้เป็นคนชอบแบทแมน ซูเปอร์ฮีโร่แบทแมนอ่ะเราก็เลยพยายามจะหาแมวที่เหมือนแบทแมนที่สุดเท่าที่จะทำได้เราก็เลยไปได้น้องชาโดมาคือแมวปัจจุบันของอินดี้ซึ่งน้องเหมือนแบทแมนมากคือจะมีหูตั้งแล้วก็จะมีหน้ากากตัดอย่างเงี้ยเหมือนแบทแมนเลยพี่หน้ากากตัดอย่างเงี้ยเหมือนแบทแมนเป๊ะเลยซึ่งอันนี้คือที่มาของคำว่าแมวดำแต่เราไม่ได้เจาะจงตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยเราชอบสีดำแต่เราแค่ชอบแบทแมน
ไม่ ซูเปอร์ฮีโร่ แค่ชอบตัว
อะไรอย่างเงี้ยพี่เราก็เลยไม่ได้มองว่าแบบถ้าเรามีแมวดำในบ้านจะอับโชคหรือเปล่าจะไม่เฮงหรือเปล่าจะไม่ดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
โอเคอ่ะกลับมาที่หนังของเราเราคาดหวัง อะไรกับเรื่องนี้ไปบ้างคะ
คาดหวังอะไรนะ
คาดหวังอยากให้ คนไทยมาดูภาพยนตร์ไทยเยอะๆค่ะ อยากให้มาดูกันเยอะ
ถามว่าอินดี้คาดหวังอะไรเหรอ คือจริงๆเราคาดหวังว่ามันเป็นอีกบทบาทหนึ่งมากกว่าของการเล่าเรื่องของหนังไทย ซึ่งเท่าที่อินดี้ดูหนังไทยมาเนี่ย ไม่ค่อยมีหนังเรื่องไหนเล่าเหมือนเรื่องนี้เท่าไหร่ กับการที่ประสบการณ์ที่เราไปเล่นมา ไปแบบไปทำบทบาทไปอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าพอมาร้อยเรื่องอ่ะมันไม่เหมือนกับ ที่เราเคยดูมาก่อน ซึ่งการเล่าเรื่องของกาลวิลามันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งของภาพยนตร์ไทยที่หลายๆคนอาจจะเซอร์ไพรส์อาจจะแปลกใจ อาจจะไม่เคยเห็น ก็เลยอยากให้ทุกคนมาแบบสัมผัสประสบการณ์ของการเล่าเรื่องของกาลวิลาครับคาดหวังอยู่เหมือนกัน
<laughs> ค่ะฝากกาลวิลาด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาลุ้นกันว่า อาถรรพ์ในเรื่องนี้เนี่ยคืออะไร อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมาย ให้ทุกคนสังเกตและจับตาดูในภาพยนตร์ดีๆค่ะ ว่ามีอะไรที่แบบ เอ๊ะที่พอจะเดาทางได้ค่ะ
หลายคนที่สงสัยนะครับว่ากาลวิลาแปลว่าอะไรอินดี้ก็อยากจะให้ทุกคนไปไขคำตอบนะว่ากาลวิลาแปลว่าอะไร ฝากเลยเพราะว่ามันเป็นอีกหนังแนวหนึ่งที่ทุกคนจะได้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครแน่นอนรับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วก็น่ากลัวสยองขวัญทุกอย่างมีครบใน หนังเรื่องนี้ครับขอฝากเลยนะครับ กาลวิลาอาถรรพ์ปีศาจแมวดำครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
เย
ขอบ้คุณมากเลย
<laughs>
<laughs> วู้